สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับแซ่บสไตล์ยายดวงจ้า มาพบพ้อกันช่วงบ่ายๆ หลังเลิกงานของยายดวงก็คือบ่าย 2 ครึ่ง แต่ว่าส่วนสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว ก็เกือบบ่าย 3 บ่าย 4 พอดีเพิ่งได้กินจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูมาฝากพี่ต่อน้องก็คือตำหอยเชอรี่จ้ะพี่น้องจ้า เพราะว่าไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งค่ะ เห็นอันยูทูบเบอร์คนหนึ่งเพิ่นกินตำ โอ้ย น้ำลายแตก เห็นเพิ่นเฮ็ดหอย เอาหอยเชอรี่มาตำ ว้าย คือเป็นตาแซ่บแท้ซะดอก แต่ว่าหอยของเพิ่นน่ะสดเด้ เพิ่นเก็บมาใหม่ๆ เลย แต่ว่าอันนี้ของยายดวงนี่หอยแช่แข็งเด้พี่น้อง กินหยังก็มีแต่แข็งๆ เป็นหอยแช่แข็งจ้ะพี่น้องจ้า คืออยากกินหลายก็เลยไปซื้อมา กะมื้อวานพอดี มื้อวานไปร้านไทยนั่นแหละ ก็เลยไปซื้อ ก็ได้ของมา มีหอย มีลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา เอาไว้ถ้าใส่ขนมจีน แล้วก็พวกขึ้นฉ่าย พวกอิหยังมาเฮ็ดยำซี้นะ แต่ว่าก็ขาดไปหลายอย่าง มันได้ของบ่ครบ เพราะว่าไป ปกติของสดจะมาวันอังคาร แต่ว่าพอดียายดวงไปซื้อก่อนวันจันทร์ยามมื้อแลง ก็เลยบ่ได้ของครบปานใด แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ละบ่หลายใหญ่ห่างจ้ะ มื้อนี้มาลุยกันเลย ตำหอยเชอรี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพุ้นนะ โอ้ย ข้อยเว้าข้อยก็น้ำลายแตกพุ้นนะ พุ้นนะ แกะ ส่วนสิเฮ็ดแล้วแหม แกะหัวแกะตามันออก ส่วนสิมาลวก ต้มลวก ต้มก็ต้มบ่โดนดอกว่า ย้านมันแข็ง ย้านมันหยาบ เพราะว่าคันมันหยาบมันสิกัดยาก หยำปุดๆ เนาะ โอเค เอาละ มา มาพี่น้องมา พุ้นนะ โอ้ย น้ำลายแตก หาลวกบ่โดนเลยว่ะ เป็นพยาธิบ่น้อยนี่เนาะ ย้านทั้งย้านเชื้อโรคบ่ตายนะ <coughs> ผักก็บ่หลายดอกพี่น้อง มีถั่วงอก ปาปริก้า ผักกาดขาว หอยบ่ค่อยใหญ่ หัวน้อยหัวใหญ่ผสมกัน ถั่วงอก โลหนึ่ง 7 ยูโร ครึ่งโล 3 บาท 50 ซื้อมาครึ่งโล ถั่วงอก ใส่น้ำบักขาม บีบบักนาวใส่สองตอน โอ้ ส้มแซ่บ พริกดิบก็บ่ได้แหม มีพริกแห้งเหลืออยู่ ก็ได้กินแต่พริกแห้ง ว้า เลิกงานมาเมื่อยๆ กินตำ มีแฮงพี่น้อง นั่นน่ะ ว่ามัน แซ่บ สมอยากอยู่พี่น้อง <coughs> Sorry. ซอยหอมเปรย์ใส่ซะ <coughs> หอมหอม ตำหอยหอมหอม หอมหอมเปรย์ เสียแต่หอยมันบ่หัวใหญ่ บ่ได้ตำถั่วงอกเลยนำ กินสดๆ เลย แซ่บพี่น้อง เลิกงานมากระเซอะกระเซิง บ่ได้ห่วงความสวยพี่น้อง สบายสบาย กินอิ่ม นอนแซ่บก็พอแล้วล่ะเนาะ จัดเขา หัวบ่ใหญ่พี่น้อง มันจะกิน แต่มันได้ยินแมงวัน จับ สั่งหัวมันหน่อยไปหน่อย นี่มันแพ็คแช่แข็งนะ แพ็คสำเร็จรูปมาแล้ว ข้อยซื้อข้อยก็ลืมเบิ่งว่าเป็นของจีนหรือของเวียดนาม <coughs> เพราะว่า ตอนข้อยแกะออกน่ะ ข้อยย้านมันมีฟอร์มาลีนไง ถ้าเป็นของจีนกับของเวียดนาม มันจะมีกลิ่นน้อยๆ ข้อยก็เลยบ่แน่ใจ แต่ว่าก็ล้างหลายน้ำอีหลี ย้าน ถ้าเป็นของไทยนี่ข้อยเชื่อเลย ของเฮามันปลอดสาร ดูว่า มันน้อยนะ น้อยกว่าของจีนกับเวียดนาม ของไทยน่ะดี โอ้ย สมอยากอีหลีพี่น้อง ตำหอย แซ่บค่ะพี่น้อง หอยก็แซ่บ ผักก็แซ่บ แซ่บ แก๊สออกพี่น้อง <coughs> Sorry. ข้อยคิดฮอด <coughs> คิดฮอดผักสดอยู่ไทย ปลูกเองกินเอง ปลอดสาร ปลูกได้ตลอดปี มาอยู่เมืองนอกซื้อเขากินพี่น้อง ปลูกได้เป็นบางอย่าง เพราะว่าฤดูร้อนมันสั้น 2 เดือนเอง 2 เดือนกว่าๆ 3 เดือน ระยะร้อน เดือนร้อน หน้าร้อน เอาร้อนแท้ๆ มันก็อยู่ประมาณ 2 เดือนแหละพี่น้อง มันไกล 2 เดือนไป ก็เย็นแล้ว เริ่มใส่เสื้อแขนยาว นอกจากบางปีจั่งสิหนาว เอ้ย จั่งสิร้อน 3 เดือน ส่วนมากนี่ <coughs> สิประมาณ 2 เดือน มาของข้อยฮอด คิดฮอดแดดเมืองไทย อาหารไทย ผักไทย ครับ สมอยากแฮงพี่น้อง ตำหอย เข้าหน้าหนาวบัดนี้หากินยากเด้อพี่น้อง <coughs> ผักก็สิแพงขึ้น จากที่แพงอยู่แล้วแพงขึ้นกว่าเก่า หน้าหนาว หน้าร้อนผักถูก ของถูก ผลไม้ถูก ผักแพงขึ้นละ ตั้งแต่เดือนนี้มา อากาศเย็น โรงผัก โรงเรือนที่เฮ็ดผักขาย ค่าไฟเขาก็แพงขึ้น เขาก็เลยต้องปรับราคา บักแตง แตงหรือสลัดที่ปลูกในโรงเรือนน่ะ ถั่วงอกหวานดีพี่น้อง บ่ขม แซ่บพี่น้อง ถ้ามันเป็นหอยสดก็จะแซ่บเนาะ นี่ขนาดหอยแช่แข็งมา ก็ยังตำแซ่บ บัดนี้บ้านเฮาหัวใหญ่ๆ เท่านั้นเนาะ อยากกินก้อยกุ้งเนาะ ก้อยกุ้งซุปบักมี่ <coughs> หมกหน่อไม้ ซุปบักเขือกลมนะ โอ้ย แกะออก หอยคำสุดท้าย แซ่บ เบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ตำหอยเชอรี่ แซ่บแซ่บ พากันตำกินลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ใส่หอม ใส่ผักหอมเปรย์หรือว่าผักใบเลื่อย และภาษาภาคกลางเอิ้น ตำแซ่บให้หอมเครื่อง หอมผักใบเลื่อย ผักชี ผักหอมเปรย์ โอ้ย บ่ถือว่าผิดเผ็ด พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แซ่บสไตล์ยายดวงเด้อจ้าเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำ สิได้บ่พลาดคลิปต่อไปจ้ะ คอยติดตามเบิ่งจ้า ช่วงหน้าว่ายายดวงสิเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องกินคือเก่า ตอนนี้ไปก่อน เผ็ด <laughs> สวัสดีค่ะ